ก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนสอนเขาตัดต่อค่ะ แต่สุดท้ายเขาอะก็เป็นคนที่แบบเหมือนขวนขวายและตั้งใจดูเองอย่างพี่การเขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะ
อืม
เพื่อหา reference ในการถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างแต่จริงๆสคริปต์กับพี่การเขียนเอง แต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า brief คือบางทีมายอาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้อย่างวันนี้เรามางานแล้วด้วย product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมายเหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มาแล้วก็จะแบบพอมีความรู้ก็แบบพี่การbrief ในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆเนอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่การเป็นไงคะคล่องแคล่วจังเลยอ่ะ
คล่องไหมคะ
ดีไหมดีไหม
อะไร
โอ้
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะขายของ
<laughs>
คิด
เก่งขายของเก่ง
เราคิดไหมว่าเราจะได้เป็น TikToker ท่านหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่เคยคิดเลยครับแต่ว่าก็เนี่ยครับได้รับการชวนแล้วก็มันก็สนุกดีมันมี feedback ที่ดีมีพลังออนไลน์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจะกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆเพราะว่าที่ทำได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าได้แรงเชียร์ได้กำลังใจจากทุกคนด้วยใช่ครับ
ถามตรงๆคือตั้งแต่อะคือเป็นครั้งนี้ที่พูดเยอะที่สุดหรือเปล่าหมายถึงอะ
ใช่ตั้งแต่
ตั้งแต่รู้จักกันมาหรือว่าอย่างเงี้ยตั้งแต่
ฮะ
กำเนิดเกิดขึ้นมา
ตั้งแต่เกิดมา
เออจริงๆเคยถามเลยว่า
นี่รู้จักกันหลายปีนะสิบปีนะ
เออก็เลยถามว่าเป็นการพูดเยอะที่สุดในชีวิตหรือเปล่าสำหรับเราอะ
แล้ว อ่ะก็ใช่ครับก็พูดเยอะขึ้นเยอะใช่ใช่
อ่ะเจเขาปลดล็อกยังไงกับชีวิตเรายังไงบ้างหมายถึงในเรื่องการพูดในการ
ก็ดีครับเพราะเขาคอยสนับสนุนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจบางทีเรารู้มันไม่ดีแต่เขาก็ยังพยายามแบบพูดให้มันเฮ้ยดีไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคล้ายๆแบบ ทำไปด้วย feedback ไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะมี
เจ๊ดุไหมเจ๊ดุไหม
ก็ไม่ก็โอเคไม่ค่อยครับเขา
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้า
<laughs> แล้วแต่วัน
เออ เออจริงๆจริงๆเรา
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
มีวิธีลูกศิษย์ถ้าไปเปรียบถึงเป็นลูกศิษย์เราสอนลูกศิษย์อย่างนี้ไงบ้างว่าถ้าเขาแบบไม่ได้ดั่งใจเรา
คือด้วยความแบบต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายเนอะซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะมีความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะอย่างมายมันจะเป็นคนเย็นแล้วบางทีเวลาเขาแบบโอเคมีอารมณ์ขึ้นหรือว่าเขาแบบพอเราเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานแล้วมันเป็นไม่ได้ดั่งใจมายก็จะแบบเอ้ยพี่ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองก็เลยพยายามเอาพลังดีๆอะค่ะไป
หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ
support เขาแล้วเขาก็จะเย็นลงนะคะแล้วพอเหมือนเราผ่านระยะเวลาไปแป๊บนึงเขาก็จะกลับมาโฟกัสงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้แบบหัวเสียไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรารู้ไหมว่าถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาแบบว่าไม่เขาจะมียังไง
พอรู้ค่ะก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อนคือไม่ก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้เพราะว่ารู้ว่าถ้าสู้เราจะสู้ไม่ไหว
อ่ะ อ่ะเหรอเรามีวิธีไหมที่แบบว่าเออให้พี่การ
ไป ตามดาว
เย็นลง
เงียบเนอะเงียบเงียบนิ่งๆแยกย้ายเนอะ <laughs> ไม่หรอกแต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะหลังๆใช่
เออแล้วมารู้สึกไงหลายคนบอกว่าพอพี่การมาคบกับเราแล้วพี่การเปลี่ยนไปจนทุกคนตกลงนึงว่านี่เหรอสงกรานต์
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆก็รู้สึกหมายว่าหมายแบบรู้สึกยินดีกับพี่การคือจริงๆอยากจะบอกอย่างที่บอกทุกคนว่าพี่การเป็นคนเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนที่ อาจจะไม่เคยสัมผัสเขาแล้วหมายว่าอย่างทุกวันนี้เขามีความเป็นตัวเองมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าใครสนิทกับพี่การหรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมทุกคนเขาจะเป็นคนมีมุกและเป็นคนตลกซึ่งบางทีแบบเฮ้ยพี่
บอกมุกฝืดมุกฝืด
มุกฝืดๆนิดนึงค่ะแต่ว่า
มุกฝืด
เออ
จริงๆเขาเป็นคนแบบน่ารักกับทุกคนเลยเวลาไม่พาไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรอบตัวทุกคนก็จะบอกเฮ้ยพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนที่ตอนแรกที่ทุกคนมองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยตัวเขาเองจริงๆเขาเป็นคน
เออ อ่า
ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมอ่ะเป็นคนแบบแต่อาจจะไม่ได้พูดเก่งเท่าเราอะไรอย่างงี้เนอะ
อ่า
ทำไมเรียกว่าลุงอะสิลุง
ค่ะ
ลุงเขาก็เรียกเจ๊กลับมานะ
ที่จะ เขาเรียกเจ๊เขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะไมค์ก็เลยโอเคเราจะเรียกว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแบบในวัยที่แซวได้จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะเนอะก็
อ่า เออ
เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง
แต่ไม่ได้เรียกที่รักเรียกที่รักยัง
ไม่ค่อยมียังค่ะ
เอ อ จริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเองแต่ทั้งที่พอพูดมาหลายคนรู้สึกก็เนี่ยก็คือสงกรานต์เรารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ดีครับก็สมมุติว่าถ้าเราทำแล้วมันมีคนแบบ เขาฮาเขา happy ยิ้มไปกับเราเราก็รู้สึกว่ามาถูกทางแล้ว
ยิ้มไปกับเรา ตอนนี้คุณป่าเข้าใจยังว่า นี่คือลูกเราจริงๆ
<laughs> ไม่เขายังแบบเอ๊ะ ใครเขียนสคริปต์ให้มาเขียนให้แบบเขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย
เออ
ค่ะ
มาดีใจไหมว่าที่เราเอาตัวตนของพี่สงกรานต์ที่เหมือนว่ามุมเนี้ยคนไม่เคยเห็นแล้วได้เห็นแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วยิ้มไปด้วยเลยอ่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับพี่การด้วยไม่เห็นพี่การเขาไม่รู้สึกว่าพอเขาอะได้รับพลังเขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะคือใน TikTok อะทุกคนบางคลิปเขาคอมเมนต์แบบเป็นพันอะเขาพยายามตอบเกือบจริงๆทุกคนไปไล่ดูได้ทุกคลิปใช่เขาบอกว่าเราต้องตอบทุก
จะให้ตอบให้หมดเหรอ
เป็นแอดมินด้วยเหรอ
คน ตอบทุกคนที่ใครมาเม้นต์น่ะพิมพ์ตอบหมดเลยจนแบบ
เออเออ
ตอบทุกคนจริงๆคือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ
อ่า อย่างนี้พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีทะเลาะกันไหม
ก็ปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ปกติหมายถึงว่าทะเลาะปกติหรือว่า
ไม่หมายถึง
ทะเลาะเรื่องงาน
เวลาทำงานอะมันก็ต้องมี
<laughs>
อ่า
แบบอะไรที่ความเห็นไม่ตรงกันก็จะทะเลาะกันอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วเราทำกับแฟนทำกับเพื่อนหรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้อง
ใช่ก็มี
ตรงกลางคือ
รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องของงานแล้วก็คือมันก็จบที่งานแค่นั้นเองใช่
มันจบไหมพอเถียงกันเสร็จปุ๊บแล้วพอต้องขึ้นรถกลับด้วยกันหรือว่า น่าจะไม่จบดูหน้าไหม
จบ
จบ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 
อยู่ค่ะจบก็มีเพราะว่าเหมือนทำงานมันก็คือพี่การเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังและวางแผนคืออย่างไมค์บางทีไมค์จะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลยแล้วบางทีตอนแรกๆที่เขาเตือนเราก็จะมีแบบโมโหเนื้อผู้หญิงแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามแบบปรับจูนอะไรเงี้ยก็คือมันมีการ discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าลุงเขาตามใจเรา
ตาม
ทำไมดูเรื่องกันแล้วตามใจไหมจริงๆเราตามใจเจ้ไหม
<laughs> ตามใจไหม บ้างเลย
ก็บ้างครับแต่ก็ไม่ทุกเรื่องเพราะบางทีเราด้วยความที่เราน่าจะผ่านมาเยอะกว่า10
ไม่ทุกเรื่อง มีประสบ
กว่าปีอย่างเงี้ยบางเรื่องเราก็ เป็นแนะแนวแล้วกันไม่ได้สั่งการแนะแนวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เราดีใจมากพอคู่เราออกนำเสนอสื่อมวลชนแล้วเขารู้สึกยิ้มไปกับเราแฟนคลับก็มาเมนว่าอยากเห็น
ใช่
moment ที่แบบว่าเวลาขายของแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันโล่งใจไหม
ก็ดีใจมากครับดีใจแล้วก็เดี๋ยววันที่4จะมีไลฟ์ใน
นะคะ
TikTok นะครับฝากไปให้กำลังใจด้วยครับครับ
ค่ะไลฟ์คู่ขายของค่ะ
เขาอะไรคะเขา
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
account ก่อนฝาก account ก่อน
Account
น่าจะไลฟ์ในช่อง มายค่ะ มาย
อ่ะ
_นภัสสีค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
หมายถึงว่าต้องไลฟ์อีกรอบนึง
ก็คือผมก็คงจะแบบ เขาเป็นหลักมากกว่าเพราะเขาเป็นดีเจกับเรื่องการคุยการไลฟ์อะไรเงี้ยเขาพูดได้ประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแบบ non-stop อะครับแล้วก็แบบว่า
อันนี้ชม
แต่เราก็ฟังไม่เบื่อใช่ไหม
ชมใช่ไหม
ก็แต่ก่อนตอน
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก่อน
สงกรานต์พูด
ก่อนจะไลฟ์ก็เขาจะพูดจนแบบ แบบมึนเลยบางทีผมแบบ จนตอนหลังพอมีไลฟ์นี่เหมือนเขามีที่ปลดปล่อยพลังเราก็รู้สึกอ๋อสบายใจ
ทำงาน
อ
ขึ้น
ลองลองลอง
๋อตรงนั้นเขาได้พลังเขาได้ลดลง
ใช่ครับเขามีที่แบบไปปลดปล่อยพลังของเขา
และการกลับมาไลฟ์ครั้งที่วันที่4เนี่ยเราเตรียมตัวไหมเพราะว่าเราจะหาช่องว่างช่องไฟตรงไหนเข้ามาเพราะครั้งที่เราเตรียมมาเยอะแต่ว่าเราไม่มีช่องไฟ
เราไม่ได้
ครั้งนี้มีเตรียมยังไงบ้างช่องไฟ
มันไม่มีห้องไฟเลยจริงๆก็เดี๋ยวคงมันต้องอันนี้สนิทกันเมื่อไหร่เดี๋ยวคงมีสกิดขอเข้าหน่อย
เออค่ะ
อ่ะถามถึงคลิปล่าสุดหน่อยที่แบบว่าไปเต้น รั่วๆนิดนึง
อ๋อที่เต้นรัวๆใช่ไหมคะ
เหตุเกิดจาก
ที่ เหตุเกิดจากเหตุจริงๆเนี่ยคือมายเคยพยายามอยากเต้นหลายมายเห็นหลายๆคนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารักกับพี่แจ็คมายก็พยายามแต่ว่าด้วยมายก็ไม่เข้าใจว่ามายอาจจะเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะแล้วก็แบบ
คอมคอม
มันจะค่อมๆนิดๆแล้วก็คืออย่างคลิปนั้นคือพี่การก็ได้ส่งมาจาก
คอม
inner แหละตอนแรกที่นัดแนะกันก็เหมือนโอเคพี่นั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวหนูเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ดีก็คือนอกสคริปต์มาลากออกไปเลย
ลากออกไป
ค่ะ
สงสารคนดูสงสารคนดู
เลยเรา จะได้เต้นจะได้ดูเต้นอีกไหมคะ
เนี่ยมีแต่คนอยากให้พี่การเต้น
โอ้โหไม่
ใช่
เต้น
ไหว
วันนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ไหว
จริงๆทำได้ไหมถ้ามันต้องเป็นอยู่ในโลก TikTok แล้วมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
ยากหนู
เต้นนะคงขอเรื่องนึงเนี่ยเต้นไม่ไหวจริง
หรือว่าจะขยับไปสักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมเหมือนตอนที่เราเป็นในนี่ TikToker
เหรอ ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้ใช่
อ่า
ลองดู
สุดท้าย
แต่ว่ารอดูวันที่10วันที่สี่เนาะอ่ะ
วันที่สี่วันที่สี่ครับ
สี่ค่ะ
สุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ของเรา
เรานำขายของเลยค่ะ
อ่าเชิญเลย
โอเคค่ะก็อย่างของมายนะคะเดี๋ยวเดือนนี้เมษาเดือนหน้านี้ค่ะก็จะเริ่มมีออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไลน์ของกันแดดนะคะชื่อแบรนด์ว่า Be Mine ค่ะก็เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลยคือมายก็พยายามแบบปรับสูตรด้วยตัวเองทดลองเองนะคะมีทั้งสูตรหน้าสูตรตัวแล้วก็ตัววิตามินค่ะยังไงก็ฝากแบรนด์ Be Mine ของมายด้วยนะคะ
คุณการฝากวันที่4 ค่ะ
ครับส่วนผมก็ ฝากนะครับวันที่ 4 เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับก็เป็นชาลดบวมเป็นชาชะลอวัยที่พวกผมกินกันนะครับกินแล้วจะ lean เหมือนพวกผมนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้านะครับก็มีเป็นกาแฟตัวนี้ที่เราทำงานร่วมวิจัยแล้วก็เป็นแบบcertify โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจะเปิดตัวเดือนหน้าชากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มี antioxidant สูงมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงทานแล้วมันจะช่วยเราชะลอวัยแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากค
อินเสิร์ต
ะ
รับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ห้อง